สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการเข้าสู่ระบบใช้งานบัญชีอีเมลของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ขั้นตอนแรกให้นักศึกษา search Google คำว่า desert S S K R U A C T H เพื่อเข้าหน้าเพจ แล้วเลื่อนลงมาให้นักศึกษาคลิกไปที่ School Certificate เพื่อไปหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ จะเข้ามาสู่หน้าเข้าสู่ระบบสำหรับนักศึกษาที่มีบัญชีในระบบแล้ว ให้นักศึกษากรอกรหัสนักศึกษา สิบ หลัก และใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ สำหรับนักศึกษาใหม่ให้คลิกไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เพื่อทำการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสนักศึกษาเพื่อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบรับบัญชีอีเมล และให้นักศึกษากรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักและคลิกตรวจสอบ กำหนดรหัสผ่านและคลิก Register เพื่อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ เข้ามาในหน้า About Me จากนั้นให้คลิกไปที่ S S K R U Email และให้คลิกไปที่ Gmail S S K R U A C T H เพื่อเข้าไปดูอีเมลและ password ของนักศึกษา หลังจากนั้นให้นักศึกษาเข้าไปที่หน้า Google เพื่อกรอกอีเมลของมหาลัยเพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วใส่รหัสที่ทางมหาลัยกำหนดมาให้แล้ว เราก็กดเข้าสู่ระบบกันเลย เมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วก็เข้ามาสู่หน้าอีเมลของเรา แล้วนักศึกษามากดที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้ว มีหน้าต่างโปรไฟล์ให้คลิกคำว่า Manage Your Google Account ขั้นตอนต่อไปก็จะไปหน้า Google Account ของเรา สำหรับนักศึกษาที่อยากเปลี่ยนรหัสผ่านคลิกเข้าไปที่ Security แล้ว เลือกไปที่คำว่า Password เพื่อทำการรบกำหนดรหัสผ่านใหม่ให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึกรหัสผ่านใหม่ ก่อนออกจากเว็บไซต์ทุกครั้งต้องกดออกจากระบบทุกครั้งด้วยนะครับ